พี่น้องคนลาบกันแล้ว ก่อนอื่นยายก็สิเอาพริกป่นใส่ก่อน ก็เฮ็ดให้เบิ่งดูแหล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราก็สิเอาบักนาวใส่ก่อน ก็ดูอยู่ล่ะวะแต่ว่าเราก็กิจวัตรประจำวันเราเนาะพี่น้องต้องได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิน มื้อนี้ยายก็เฮ็ดสิเหลวๆจักหน่อยจ้ะ ปลาดุกตัวเดียวจ้ะ ใส่พริกป่นไปเลย สามช้อนชาน้อยจ้ะ ใส่ผงปรุงรสไปเลยจ้ะ ช้อนน้อย กะเอา ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องจ้ะ ปิดไว้ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป เฮ็ดหน่อยๆแข็งๆพี่น้องแซ่บๆ <laughs> ใส่ประมาณนี้ก่อน ยายก็ เป็นบ่สบายใจล่ะวะ เบิ่งแต่ข่าวแล้วยายก็สำบ่สำบายใจ ฮอดบางครั้งฮอดบ่อยากลง บ่มีกะจิตกะใจสิไปหาถ่ายคลิปถ่ายหยังพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ต้องจำใจล่ะ เฮ็ดแล้วจักสิได้หยังลงคลิปนี่ก็ได้ เฮ็ดมาโดนแล้ว บางท้อถอยอยู่เดะพี่น้องจ๋า <laughs> แต่ว่าก็ แนวเรารับผิดชอบเนาะเราเออเราต้องหาคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ เราก็เลยโอ๊ย มันก็เลยต้องจำใจจำเป็นจ้ะ เดี๋ยวยายก็เอาข้าวคั่วใส่ก่อน ข้าวคั่วยายก็คั่วเป็นถุง จั่งซี้ไว้เลยใส่เข้าไปโลด ใส่หลายก็แซ่บหลายคือกันล่ะข้าวคั่วก็ได้ พี่น้องจ๋า เฮ็ดยามใดก็บ่เคยติเคยเฮ็ดแหล้วลูกเต้าลูกหลานลูกผัวก็ได้ <laughs> กิน แซ่บตลอดเลย ซิมเบิ่งก่อนจ้าความเปรี้ยวความเผ็ดความนัว บ่เปรี้ยว ใส่จักเปี่ยงก่อน เอาหอมใส่บัดนี้ เสียงคนมาแย่ไข่มดแดงอยู่ ต้นบักม่วงบ่ นั่นปลาดุกตัวเดียวเป็นไดล่ะพี่น้องจ๋า เข้าท่าบ่คะ ตัวเดียว กินได้ทั้งครอบครัวพี่น้อง ปลาดุกตัวเดียว มีคนมาแย่ไข่มดแดงอีหลีบ่ หอมแดงใส่ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องขุนเอเล่เลยจ้ะ ขุนคือเก่านี่ เสร็จเรียบร้อย ผักสะระแหน่ลงไปจ้ะ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยพี่น้องลาบปลาดุกของยายโจมจ้ะ มาเด้อจ้าข้าวเช้ามาคุยนำกันจ้า นี่ขุนเอเล่คือเก่านั่นบ่ ใส่หอมเยอะๆเรียบร้อยพี่น้องพร้อมเสิร์ฟเปียผัก ส่ำนี้ล่ะจ้า เสร็จเรียบร้อยอาหารเช้ายายโจมจ้า